สวัสดีครับพี่น้อง ผมก็ กำลังเดินทางกับคน ผู้หายใหญ่เขานะครับ
อันนี้จำ
คลิปนี้บ่าวเพชรก็ กินข้าวกินน้ำกับน้องกับน้องเรียบร้อยแล้วครับเออถ่ายรูปบ่นี่คืองามเด้อ
อืม
อันน่ะ ยังไง
มองเข้ามาตะกี้เจ้าจำได้ปะ
เออ
อ๋อไม่ถ่ายเนาะ
ใกล้หนานะเด้อพี่น้องขอโทษหนาใหญ่ๆ เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าล่ะมัน เลนมันบ่กว้างอะนะ มันเลยหนาใหญ่ ตอนนี้ก็อยู่โคราชพี่น้อง วังน้ำเขียวที่แม่
จ้า
หอดวังน้ำเขียว อืมเริ่ม ถึงวังน้ำเขียวแล้วมันจะเข้าโคราชพี่น้อง เดินทางมาทั้งหมดมือวัดเว้นก็ก็เมื่อยกันละพี่น้อง กระดูกค่อยกรอบเลย แต่เพื่อน้องเพื่อนุ่งเพื่อเมียเพื่อลูกเพื่อหลาน หาไปพี่น้องแต่ว่า ชีวิตคนเฮามันก็บ่ได้สมหวังดังใจทุกเรื่องพี่น้อง แต่ลมหายใจเฮายังมี เฮาก็ไปด้วยตัวเราเองนี่ล่ะพี่น้องตามหาไป ตามหาด้วยตัวเฮาเองนี่ล่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่สนับสนุน support มา
นี่เบิ้งเลยนี่แม่ทำให้
ในการเดินทางครั้งนี้ก็มี อยู่
No, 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 no.
ผู้ใหญ่ใจดีก็ซอยอยู่ซอยหลายซอยหน่อยก็ดีใจพี่น้อง ให้เท่าไรก็ดีใจหมดล่ะอย่าเอาคนไปเว้าว่า ไม่มีคนให้หรอกอย่ามาโกหกก็ว่าซั่น ใช่ที่โกหกเพื่อหยังเนาะ เพิ่นให้ก็ว่าเพิ่นให้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ก็ว่าเพิ่นบ่ให้
สตรอเบอรี่สดสด
เพิ่นให้เพิ่นก็ให้ด้วยเพิ่นอยากซอยเพิ่นสงสารเฮาล่ะว่าซั่นซะ เพิ่นให้ด้วยจิตเมตตา ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ บ่ได้คิดว่าเป็นการขอทานอิหยังเพิ่น แล้วมื้อนี้ก็ขอโทษพี่น้องจากใจเด้อ ขอโทษอีหลี คอมเมนต์พี่น้องก็เดือดใส่ข่อยแฮง
อ่าเพิ่นบ่ได้เดือดดอกเพิ่นก็เว้าซื่อๆ
แต่คันข่อยผิดข้อยก็ยอมรับขอโทษพี่น้องเพราะว่า
เรื่องอย่างนี้
ข่อยก็บ่ได้รู้เนาะข่อยก็ ได้ยินมาแต่น้อยว่ากบินทร์บุรีกบินทร์บุรีข้อยก็ ข้อยก็บ่ได้ศึกษาเบิ่งข้อยก็เว้าไป ข้อยก็ลืมข้าวขอโทษพี่น้อง มันเป็นอำเภอบ่แม่
อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เออเป็นจัง จังหวัดปราจีนเนาะ ขอโทษพี่น้องหลายๆครับ คนโง่คนโง่ย่อมบ่ผิดเนาะ
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
เออ
แต่ควรรู้เพราะว่าคุณเป็นคนไทยความหมายเพิ่นว่านะ
มันก็ใช่ เออก็คือข่อยบ่ได้เรียนรู้
บ่าวเพชรเจ้าก็เป็นคนไทยเจ้าก็น่าจะรู้เรื่องนี้
ข่อยก็คันสิเว้าข่อยก็บ่ได้มาทางพีเทียปานใด ข่อยบ่แม่นคนทางพี
บางเทื่อก็บ่แม่น บางเทื่อเราก็บ่ได้เรียนรู้เนาะ
เฮาก็บ่ได้เรียนรู้พี่น้อง ความรู้มันมีรอบตัวหมดทุกคนแต่ว่าอยู่ที่ไผสิหาเรียนเอาเนาะ แต่ข้อยก็บ่ได้แบบเว้าง่ายๆนะข้อยบ่ได้ใส่ใจพี่น้อง
อ่า เอฟ ซี แล้วเขาบ่ได้ด่าดอก เอฟ ซี เฮานะเพิ่นบอกดีเบิด
เออ ข้อยบ่ได้ไปเรียนรู้จังหวัดอำเภอพี่น้องบัดนี้ก็เป็นบทเรียนข้อย ข้อยบ่รู้ข้อยก็เลยว่ามันเป็นจังหวัดบ่กบินทร์บุรีข้อยก็ได้ยินดู แต่ข้อยก็บ่รู้ว่ามันเป็นอำเภอข้อยก็เลยน้ำมนต์ถามมาข้อยก็ตอบไปว่ามันเป็นจังหวัด มันผิดก็ขอโทษพี่น้องแค่นั้นแหละ คนเราเฮ็ดผิดแล้วก็ขอโทษกัน แต่พี่น้องจิตใจดีก็ต้องให้อภัย แต่ผู้ใดสร้างทุนเดิมอยู่แล้วก็ ไม่ไม่ให้อภัยมึงหรอกค่ะบ่เป็นหยัง
ดำนา
ข้อยก็ยอมรับเอาเพราะว่า กรรมเวรบุญกรรมของคนมันก็แล้วแต่วาสนาไผมัน คนฮักคนแพงมันก็แล้วแต่วาสนาต่อกันเนาะ ผู้ใดสร้างข่อยก็ถือว่าวาสนาเฮาบ่ได้มีต่อกัน แต่ผู้ใดฮักเขาเจ้าก็ว่ามีวาสนาต่อกัน ชาติที่แล้วเคยเป็นพี่น้องกันมาก่อน เกิดมาชาตินี้เลยรักกันแพงกัน แต่คนที่สร้างก็ชาติที่แล้วเราคงเป็นศัตรูกันมา เกิดมาชาตินี้ก็เลยมาเป็นศัตรูกันอีก เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง สัจธรรมเราต้องยอมรับให้ได้เนาะ โอ้มันมีแหล่งท่องเที่ยวหลายเด้แม่ อยู่ที่ว่าผู้เจ้าอยากลงทายบ่ ไร่ไร่หยังก็ไร่สตรอเบอรี่
มันบ่มีแล้วล่ะ
อืม เอาเป็นว่าบ่เว้นเว้าจากใจเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆครับ พี่น้องคือสิให้อภัยอยู่เนาะ แล้วก็มีเรื่องหยังอีแม่ถามพ่อมาเกี่ยวกับพ่อก็ได้เกี่ยวกับเจ้าก็ได้ก็สิเว้าพ่อมันจบคลิปกับพี่น้อง แต่มันเป็นคลิปไปนี้ไปเลย เป็นคลิปที่บอกว่าถึงโคราชแล้ว
เออคลิปใครคลิปมัน เออฉันไม่พูดนะฉันขี้เกียจพูดแล้ว
<laughs> โอเค ไม่ถามพ่อเฉยๆพ่อจะพูดเอง มีคำถามไหม
คำถามอะไร
พี่น้องถามอะไรเกี่ยวกับพ่อหรือเปล่าพ่อจะได้ตอบในคลิปนี้เลย
บ่มีดอก มาถามมาถึงไหนกันแล้วเดินทางปลอดภัยเด้อ
มันมีผู้ย่องโซเฟอร์เนี่ยบอกโซเฟอร์ขับรถเป็นพันกว่าโลแล้ว
มีแต่ด่า
บาโซเฟอร์ขับรถเป็นพันกว่าโลมีแต่รายอย่างเดียว
เออข้าวคอนเทนต์อยากได้ผลประโยชน์
เอา
ถ้าไม่มีผลประโยชน์ว่ามึงไม่มาหรอกไอ้เป
ผลประโยชน์อะไรแม่ถามนะ
๋ มึงไปถ่ายคลิปเขา
ถ่ายคลิปเขาได้เงินเท่าไหร่ต่อคลิป
สองเหรียญเหรียญหนึ่ง
แล้วเขาค่อยเติมน้ำมันค่อยมาซื้อกับข้าวให้น้องให้นุ่งกินด้วย
มึงไม่ได้เติมคนเดียวมึงก็เก็บเงินเขาไง
เก็บเงินเขาก็แค่คนละพันแต่น้ำมันมันจะสี่ห้าพันแล้ว
บอก
เออ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะสี่พันกว่านั่นแหละ ห้าพันนั่นแหละ
เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าไปจุดเดียวแล้วกลับเนาะ
เออ
ไปหลายจุด
อย่างนี้ก็ไม่มีคำชมเลยด่าเหมือนเดิม
ผลประโยชน์ล้วนๆอีโคกกับบักเป๋
แล้วก็อยากถามผู้คนถามข่อยขึ้นมาว่า
เอากดนี่เราทางนะ
เราคอยบ่เพียก็อยากถามขึ้นวันนี้ว่า ข่อยได้ผลประโยชน์ในการถ่ายคลิปน้องนุ่งนี่แหละข่อยได้กำไรบ่พี่น้อง
ขาดทุน
<laughs> เออกำไรก็คืออะไร
น้ำใจ
อืม บ่ก็อยากถามขึ้นแล้วตอบข่อยเนี่ย มุเจ้าเฮ็ดได้คือข่อยบ่ล่ะ
เห็นไม่ได้แล้วมันเป็นเป๋
อ่า กล้าเสียสละคือบ่เพชรได้บ่
เป๋ทำได้ทุกอย่าง
แล้วเคยถามไหมว่ารถบ่าวเพชรต้องมีข้อค่าสึกหรอหรือเปล่า
ไม่มีเพชรต้อง
เพราะรถรถมันเป็นเหล็กเด้
ต้องจ่ายเองสิ
การขี่บนท้องถนนมันก็ต้องตกหลุมตกร่อง
อ้าวรถตัวเองก็ต้องจ่ายเองสิจะมาเรียกร้องจากใครล่ะคะ
ไม่ได้เรียกร้องเขาเรียกว่าพูดให้ฟังเหตุและผล
เพราะนั่นไงก็ถึงพูดให้ฟังไงถึงด่าไง
อ่า อ่า
เข้าใจไหมคะ
<laughs> มันก็เฮ็ดให้เราอึ้งแล้วกันว่าแบบนั้น
แล้วบ่นทำไม
เออ
ก็มึงเสนอหน้าเองเนี่ยเหรอเป๋
เออ ข้อยก็อึ้งเลยล่ะพี่น้องหมดแนวเว้ากันมาแบบ
มันคือน้ำใจเธอก็ต้องตอบมาสิมันเป็นน้ำจิตน้ำใจจาก
อ่า ก็พูดไปแล้วเขาไม่ฟังเขาจะด่าอย่างเดียว
ฟังเรื่องของเขาเราก็พูดไปตามนี่แหละนี่แหละเขาเม้นมันมีมันพูดมาแบบนี้
อืม เออค่อยก็เลยอึ้งเลย ค่อยก็เลยอึ้งเลยไปไม่เป็นเลย ถ้าจะพูดแบบเพียนเหมือนคุณมนต์พูดน่ะค่อยก็คือหมดแนวเว้า
ก็เขาพูดอย่างนั้นจริงๆค่ะคุณพี่
เออ เอาใหม่ที่ย้อนกลับไปใหม่รีกลับไปใหม่เอาใหม่
รีกลับไปใหม่
เออที่ที่พูดเมื่อกี้นี่พ่อจะตอบ
ผลประโยชน์ล้วนๆ
เอาตอบคำนี้ก่อน อ่าบางทีก็จะตอบว่าผลประโยชน์แล้วค่อยได้กำไรเท่าไหร่ อ่าถามว่าคุณมนทำคลิปยูทูบเบอร์เนี่ยคลิปหนึ่งเธอได้กี่เหรียญ
คลิปละเหรียญ
คลิปละเหรียญแล้วค่อยรายจ่ายค่อยต่อวันเท่าไหร่
วันละพันสองพัน
คือเรามาเรามาด้วยน้ำใจแล้วก็เป็นพี่เป็นน้อง เราอยากมาสนุกร่วมกัน
มาเที่ยว
เออมาเที่ยวมาในตัวแต่ว่าจะได้กำไรผลประโยชน์ไหมอย่างที่
อืม
เพิ่นพิมพ์ถามนะ
เราได้กำไรชีวิตเฉย
มันบ่ได้หรอกพี่น้องก็จะบอกไว้ซะ วิวเฮามันบ่แม่นหลักแสนหลักสี่ห้าหมื่น
ๆอืม
วิวเราก็รู้ๆกันอยู่
อืม
แต่เรามาเรามาเพื่ออยากช่วยให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้น้องประสบความสำเร็จ เออเราเป็นสปอนเซอร์เป็นคนสนับสนุน
อย่า อย่าใช้คำว่าชีวิตที่ดีขึ้นมึงก็ไม่ได้ดีไปแตกต่างกับเขาหรอกไอ้เป๋
อ่านั่นเขาก็หมดแนวเว้าอีกกันเว้าแบบนั้นเออ
เออ
ข้อยก็อึ้งอีก
มึงอย่ามาพูดเหมือนว่ามึงดีกว่าเขา
เออ ไม่ได้คำพูดแบบนี้ไม่ได้ว่าเราดีกว่าเขา
เอาแต่ว่าคนมองเขามองแบบนั้น ให้ชีวิตดีขึ้นแล้วตัวเองล่ะบ้านก็ไม่มีอยู่น้องเขายังมีบ้าน เออ
อืม
เข้าใจไหม
ไม่มีอยู่แล้วก็จะถามแล้วคอยนอนที่ไหนอ่ะ
นอนนอนวัด
เอานอนวัดยังไงก็เห็นอยู่ว่าคอยถ่ายคลิปนอนเงียน คอยมีบ้านเช่าอยู่ อย่างน้อยคอยก็เช่าบ้านอยู่
อยู่ไปก่อนเนาะ
เออคอยก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร จะพูดคำว่าไม่มีบ้านอยู่ได้ยังไง ถ้าตราบใดที่ค่อยยังไม่ได้นอนอยู่ใต้สะพาน แต่ว่าอันนี้คอยบ่ได้ว่าเปรียบเทียบใส่ผู้เขาเจ้านอนใต้สะพานเด้อคอยบ่ได้ไปมีลบหลู่หรือว่าไปดูถูกอหย่างแล้วคอยว่าเปรียบเทียบไปฟังว่า คันสิว่าข่อยกับน้องมนต์นี่บ่มีบ้านอยู่เดือดร้อนนี่ก็
เสียงกด
มันก็ใส่คำผิดพี่น้องเพราะว่า เราเช่าบ้านเขาอยู่เราก็ยังมีเงินให้กับเจ้าของบ้าน พอเราเป็นลูกค้าเจ้าของบ้านเราก็คือคนพิเศษสำหรับเขา
อืม
เพราะเราเอาเงินให้เขาต่อเดือน ถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ไม่มีปัญญาที่จะเช่าบ้าน ถ้าพูดจริงๆอย่างน้อยเราก็ยังมีศักยภาพอยู่ ยังเป็นผู้เป็นคนอยู่
เขาเรียกว่าอะไร
ยังไม่ถึงเออถ้าเกิดว่าบ่าวเพชรไปเดือดร้อนปู่แหลมไปอาศัยนอนกับปู่แหลมไปอาศัยอยู่บ้านอ้นใหญ่
เออ
ไปอาศัยอยู่กับคนอื่นอย่างนั้นถึงจะว่าค่อยเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ
เดี๋ยวขอพูดก่อนเรื่องปูแหลมนี่คือกัน
อืม
ตอนนี้พวกมึงมีเงิน
อืม
พวกมึงไม่นึกถึงพ่อถึงแม่หรอก ไม่นึกถึงปู่แหลมหรอก
มีเงินที่ไหนใครบอกว่าเรามีเงิน
ไม่รู้มันว่างั้นมาคอมเมนต์เดี๋ยวใจเย็นสิ
เออ <laughs> เพื่อนแล้วพี่น้องเอาไปมาสิมาสิมาโซคนเดียวคลิปเลยพี่น้องต้นตั้งกลางให้
เออ ใจเย็น
ให้มาช่วยพูดแต่ว่ากลับกลาย
ใช่ไม่ใช่
พูดใส่กันได้เอาไปเอามา
ก็มันพูดใส่เราอย่างนี้ว่ะ
อืม
ก็เวลาเวลาพวกมึงมีเงินนะมึงมึงมึงไม่นึกถึงปู่แหลมหรอกแต่เวลาเงินหมดแล้วพวกมึงถึงนึกถึงพวกมึงถึงได้ไปเยี่ยมแล้วมันพูดมาคำเนี้ย
ให้ค่อยตอบก่อนมาเนี่ย
อ๋อโทษพ่อใหญ่เพชร
ค่อยจะบอกว่าค่อยมีเงินยังไงค่อยมีเงินที่ไหน แต่ค่อยมีเงินก็จะเช่าบ้านอยู่บอกเขาก็ไปหาซื้อบ้านอยู่ แล้วค่อยจะมาทำชีวิตมาเช่าบ้านทำไมให้มันเปลือง
พ่อใหญ่เพชรอันถึงเขาอันนี้นะเด้อเจ้าอันจะลืมจอดนะคอยเด้อเขาเห็นหน่อไม้ทอดหน่อสำแข็งสำค้านี่เดี๋ยวได้กับเธอจะต้องจอดให้ฉันซื้อหน่อไม้ฉันซื้อเมื่อแกง
อะไรครับ อ่าโอเค
อืม ฉันอยากได้หน่อไม้
พอ พอมาเห็นหน่อไม้แล้วก็พูดเรื่องหน่อไม้ค่อยก็เลยจำบ่ได้ซ้ำเรื่องหยังบุ้
มันเป็นยังดอก
ที่ค่อยเว้าว่างั้น
เราไปรถ
บ่เว้าไปรถจังไหนจำบ่ได้หรอกบอกทำไมเมื่อกี้เนี่ย
เราพูดปูแหลมปูแหลมเงินหมดแต่นึกถึงปูแหลมแล้วถึงได้ไปเยี่ยมความหมายของเพิ่นนะ
อ๋อเรื่องปูแหลม อ่าอ่า มีคำถามก็ต้องมีคำตอบใช่ไหม
เออ
เอาให้ค่อยตอบก่อนมาเนี่ย เขาก็จะบอกว่าค่อยมีเงินยังไงผู้ใดว่าค่อยมีเงินคันสิว่าบ่มีเลยก็บ่แม่น
มีพอใช้
คันมีพอได้อยู่ได้กินในครอบครัวข่อยอยู่มันจำกัด
เงินมันจำกัดพี่น้อง มันจะใช้
มันก็บ่คันคนที่ว่ามีเงินแล้วคือว่า คุณต้องมีไปซื้อว่าไปซื้อที่อยู่ไม่ต้องมาเช่า
อืม
เขาถึงจะเรียกว่าคนมีเงิน
อืม
แต่นี่คนยังเช่าบ้านบ้านเช่าข้าวก็ซื้อรถก็ผ่อน
อืม
ผมไม่เป็นคนมีเงินเลยผมเรียกว่าผมเป็นภาระ ผมยังมีภาระที่จะต้องจ่าย
เวลาไม่มีเงินนะมึงถึงจะนึกถึงพ่อถึงแม่
เออ เอามีเงินแล้วไม่มีเงินก็นึกถึงอยู่แล้วคำว่าพ่อกับแม่ไม่จำเป็นต้องมีหรือไม่มี
มึงก็ไปวิ่งหาปู่แหลมตลอดแหละทุกทีที่กูเห็น
เออ มีไม่มีก็วิ่งหาเพราะเขาเป็นพ่อ คุณใช้คำแบบนั้นคือคนไม่มีความรู้
เออ
คนที่ถามแบบนั้นคือคนไม่รักพ่อแม่ เออถ้าคุณมีจิตใจรักพ่อรักแม่คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินหรอก
ใจเย็นหลับเออ
อืม คนที่รักพ่อรักแม่คือไม่ต้องมีเงิน ต่อให้เราไปลำบากที่ไหนมาเราคานไปพ่อแม่เขาก็ยังรับเราได้ พ่อแม่จะรับลูกได้ทุกสถานการณ์
บ่มีกับข้อพ่อข้อแม่มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ไม่มีเราก็ต้องขอ มีเราก็ต้องให้ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
อืม
เพราะว่าเราคือสายเลือดเดียวกัน เราคือพ่อคือแม่ เราไม่ใช่คนอื่น
ใช่
อย่างพี่น้องท้องเดียวกันมีครอบครัวก็เป็นคนอื่น
อ่า
เออแต่ว่าคำว่าพ่อกับแม่จะไม่มีคำเป็นอื่น อืม
ใช่
คุณจะพูดว่าพอมีเงินหนีไปไม่มีเงินไปหา คุณพูดผิด
อืม
พ่อแม่ต่อให้คุณมีหรือไม่มีคุณก็ต้องไป
อืม
อ่า แต่นี่เรามีเหตุผล เราไม่อยากนำความเดือดร้อนไปให้พ่อ นี่คือความรักจากลูก
เรายังไม่พร้อมที่จะไป
เออ ถ้าเกิดบ่าวเพชรไปปั๊บไม่รู้อะไรจะตามมา
ได้อีก
อืม ต้องเข้าใจหัวอกคนเป็นลูกด้วย
ขนาดบ่ได้เข้าไปก็ยังหาเรื่องว่าเข้าไปแล้ว
เออ คุณต้องเข้าใจบ่าวเพชรด้วย
หาว่ารับรอบเขาไปนอนอยู่ในบ่อป้าโท
อย่าเอา อย่าเอาคำอคติที่
ดูถูกคักขนาดสูง
เกลียดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแล้วเอามาพูดใส่จังหวะนี้
เด้อคอยขี่เด้อ
คุณไม่เข้าใจเหตุผลของผม
คอยขี่เด้อ
เหตุผลของผมคือ เขาเป็นพ่อ ยังไงผมก็ต้องรักเขาที่สุดในชีวิต
เขาก็มีหน่อไม้หน่อใหญ่
เขาให้ชีวิตผมมา แต่ว่าผมมีความจำเป็น ผมมีเหตุผล พอพ่อผมยังแข็งแรงอยู่
เหตุผลง่ายๆแต่แน่นหนัก
อืม พ่อผมไม่ใช่ว่าคนจะไปนอนติดเตียง พ่อผมเนี่ยแข็งแรงกว่าผมอีก ถึงเขาจะไม่มีฟันแต่ร่างกายเขาแข็งแรงมาก พ่อผมน่ะ
กูแหลม
ถึงเขาจะมีฟันแค่สองสามเล่มแต่ร่างกายเขาแข็งแรง
<laughs>
เขามีเมียที่ต้องดูแลเขาซึ่งกันและกัน เมียเขาก็เกิดก่อนผมไม่ถึงห้าปี ยังแข็งแรง แข็งแรงกว่าสาวมนอีกยาตาน่ะ เออ เขามีคนดูแลไม่ใช่ว่าเขาอยู่คนเดียว เขาอยู่แบบไม่มีที่อยู่มันไม่ใช่ พ่อผมมีทั้งบ้านอยู่ มีทั้งที่ทำงาน มีทั้งที่อยู่ที่กิน เขาสบายกว่าผมอีก
ทั้งเจ้า มีทั้งเจ้านายที่ดูแลท่าน
มีทั้งเจ้านายที่ดีดูแลเขา
อืม
คุณต้องคิดถึงความเป็นจริงของมนุษย์ด้วย แต่ว่าผมตอนนี้สถานการณ์ผมนี่เขารู้อยู่ว่ากราฟชีวิตของผมนี่มันดิ่งลง
อืม
ผมไม่อยากเอาความลำบากหอบไปสู่คนที่เรารัก
ไม่พูดนี่
เออ ให้ผมได้ดีจริงๆ ผมมีอนาคตมีสิ่งดีๆ มีเงินเข้ามามีอะไร ผมจะหอบไปหาคนที่ผมรัก อ่านี่คือนิสัยบ่าวเพชรนะพี่น้องบ่ได้ย่อเจ้าของนะ อันนี้ว่าความจริง แต่ผู้เจ้าเบิ้งเขาแค่เปลือกนอก
จะไม่ กลับหลัง
อืม
ถ้ายังไม่ได้ดี
ไม่ใช่ บ่าวเพชรได้เปรียบเสมือนข้าวเปียกนะจะบอกให้ ถ้าคุณไม่เอาไปสีคุณจะไม่เห็นความงาม อ่า
<laughs> เอ้
คุณมองคุณก็เห็นแค่เป็นข้าวเปียก
ยฉัน ฉันจะเป็นบ้าแล้วฉันจะ
อ่า แต่ถ้าคุณเอาไปสีขึ้นมาคุณจะเห็นข้าวสารเม็ดสวย อ่า แล้วก็กินได้ด้วยนะ อย่ามองกันแค่เปลือกนอก ต้องมองลึกๆมองถึงความรู้สึกอันดีงาม
อ่า
แล้วผมอยากถามคุณว่าคุณรักพ่อแม่คุณหรือเปล่า
ฟ้ายังมีหมน
อืม แม่ถามคืนให้พ่อหน่อย
ฝนยังมีวันแรงอะไร
ถามคืนให้พ่อหน่อย
ถามว่า
คุณรักพ่อรักแม่คุณหรือเปล่าคนพิมพ์
รักสิคะฉันก็ยังรัก
ไม่คนที่พิมพ์นะ
มันไม่มีพ่อมีแม่ มันมีปม
อ๋อ ถ้าคุณรักพ่อแม่คุณเราก็ไม่แตกต่างจากคุณคุณมีหัวใจไหมมันก็เขาก็ตอบว่ามีบ่าวเพชรก็ตอบว่าผมก็มี
เออยังว่า
อ่าคุณมีความรู้สึกไหม เขาก็จะตอบบ่าวเพชรว่ามีผมก็มีความรู้สึก คือคนทุกคน ย่อมอยากให้คนมารักมาเอาใจทุกคนพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากให้คนมาเกลียดมาชังตัวเองหรอก คนทุกคนย่อมอยากได้ความรักความอบอุ่น ทุกคนพี่น้อง
แหมเสียงอ่อนน้อยกลด้วยพี่น้อง
อืมโอเคพี่น้องเพราะว่าหมอลำข่อยกำลังขึ้นหัน
นะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อน
มานาน้อยงวกงึกงวกงึก
เออ เอออ่อนหน่อยมันโกนแล้วพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่พูดมาทุกอย่างคือพูดจากใจจากความรู้สึกนึกคิด จากก้นบึ้งเลยเด้อพี่น้องได้ว่าพ่อแหลมเนี่ย เป็นบุคคลที่ให้ชีวิตข่อยคิดสำนั้นซะ ถ้าข่อยมีข่อยบ่มีข่อยก็ไปหาเล่าอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องมีหรอกคุณคิดผิดที่พิมพ์มาน่ะแต่ว่าให้รู้เหตุผลผมด้วย
เอาช่วงโอกาสบางเวลา
เอ อ ไม่มีใครไม่รักพ่อรักแม่หรอกพี่น้องเอออย่าคิดแบบนั้น
ไปแล้วมันบ่คือเก่าพี่น้อง
ผมก็ไม่เหมือนเด็กแล้วเราไม่ใช่เด็กผมอายุสี่สิบสี่แล้ว ผมรู้อะไรดีอะไรชั่วแล้ว คันสิเว้าผมก็เป็นคนแน่ ไม่ใกล้ฟังแล้วคือกันนั่นแหละ โอเคพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างเว้าหลายกับมากเรื่องมากแนว
เจ็บคอ
คนที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็คิดออกที่บ่าวเพชรเว้าแต่คนมีอคติเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาก็ เอาบักนุ่นยัดหูไว้บ่ได้ยินจ้อยเสียงที่ข่อยเว้านะมีแต่ว่าเข้ามาแล้วกดข้าม โฆษณา กดรายงานแล้วก็ออกไปไม่ได้ดูว่าท่านว่า
เรื่องของมึง
<laughs> ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรเออ
เรื่องของมึง
เออถ้าคนไม่ชอบคุณก็แค่นั่งดูเฉยๆแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้
เรื่องของมึง
เออ ไม่ใช่ไม่ให้ดูนะบ่าวเพชรอยากให้ดูทุกคนไม่ว่าจะด่าหรือไม่ด่าก็ดูยินดีต้อนรับ แต่ถ้ามันเหนื่อยใจมากก็ไม่ต้องพิมพ์แต่ถ้าว่าสบายใจเมื่อไหร่ก็พิมพ์
เรื่องของมึง
เออเออคือไม่บ่าวเพชรจะไม่เหมือนสาวมนนะว่ากูบอกให้หนีก็ไม่หนีกูบอกให้อย่ามาเสือกกูก็ไม่จะมาเสือกบ่าวเพชรไม่ใช่คนแบบนั้น บ่าวเพชรไม่แต่จะยินดีรับเอาทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแต่ว่าถ้ามันเหนื่อยใจตัวเองก็ไม่ต้องพิมพ์ ก็แค่ดูเฉยๆเพื่อความบันเทิง
อ้าวสิเว่าฮอดปีหน้าบ่เนาะเออ
โอเคครับ ไปลาก่อน
กูละสู